สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ขับรถมาเอาแมงแคงค่ะ ไกลเติบอยู่ สั่งเพิ่นไว้ค่ะ เบิ่งแหน่ อู้ สดๆ เคยกินบ่น้อค่ะ เบิ่งแหน่ อยู่นี่ 600 โตค่ะพี่น้อง สดๆ เพิ่นไปก้านเอา เบิ่งแหน่ สะออนเด้ หอมหอม ตำแจ่วนะพี่น้องเนาะ แมงแคงนะคะ อาหารป่า อาหารชั้นเลิศ อาหารตามฤดูกาล <laughs> ห้อยไว้ก่อนพี่น้อง ขับรถมาเอาค่ะ แม่ข้อยอยาก เอื้อยข้อยก็อยาก <laughs> ตอนนี้มาเอาอยู่บ้านเลย สั่งเพิ่นไว้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นได้ 1,000 โตพุ้นละ ก็เลยขับมาเอา ช่วงบ่ายบ่ว่าง เพิ่นให้มาเอาตอนเช้าเนาะค่ะ บัดนี้ก็จะไปตำป่นพี่น้อง เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อ อันนี้ก็ไปแบ่งกันค่ะ หลายคน มากับพี่สาว มากับเอื้อยข้อย มาเอาอยู่บ้านสาววัดพี่น้อง ของแซ่บ ตอนนี้หั่นไข่นำเด้พี่น้อง มันมีไข่แน่แล้ว แตกปอแปะปอแปะ เคยกินบ่น้อจ้ะ บ่ได้มีเวลาลงเลย มื้อนี้ธุระพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่เช้าแล้วแอร์ข้อยบ่เย็น ข้อยสั่งมาเบิ่งอยู่นี่จ้ะ ฮ้อนฮ้อน มีแต่ลม บ่เย็นเลย ก็เลยเวียกหลาย ช่วงบ่ายก็สิบ่ว่าง เลยต้องมาแต่เช้า แม่ข้อยลงคลองถมอีกมื้อนี้ <laughs> แดด แดด มื้อวานหรือมื้อก่อนนี่ 41 องศาพี่น้อง สกลนคร ฮ้อน จักสิไปอยู่จั่งใด ต้องแช่น้ำ สิได้ไปซื้ออ่างอยู่ค่ะ <laughs> อิหยังเป็นอ่างอันที่ว่าเปิดน้ำได้เนาะ ที่เปิดน้ำแช่แล้วนอนแช่ได้ ลูกหลานมาก็สิได้เล่น จักสิไปอยู่ไส มันฮ้อนน่ะ ฮ้อนแบบกินน้ำอัดลมน้ำเย็นอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ มัน คันซั้นอยู่บ่ได้ ฮ้อนแฮง บ้านเจ้าฮ้อนบ่น้อพี่น้อง <laughs> บ้านแพทย์สกลนครฮ้อนฮ้อน เบิ่งแหน่ โอ้ย มากับลูกสาวพร้อม มาเด้อค่ะ มื้อนี้มากินป่นแมงแคงนำกันจ้า ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ขับรถก่อนค่ะ